Insea Channel อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดติดตาม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
นี่มีคนอยากทำแป้งนะคะ อันนี้เป็นแป้งแพนเค้ก เอ้ยไม่ใช่ แป้งบราวนี่นะคะบอกบราวนี่ original มา เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะตรงไอตัวแป้งกันก่อนนะคะ เป็นแป้ง เนี่ยบราวนี่ original นะคะ แล้วก็จะมีวิธีทำอยู่ตรงนี้ แกะออกมาแล้ว ตรงนี้ อุ๊ย อันนี้อะไรอ่ะ อุ๊ย อันนี้เป็นกล่อง บอกคุณผู้ชมว่าเรากำลังจะทำบราวนี่
ทำเบา
บราวนี่
มานี่
บราวนี่ครับ
นี่ครับ
บราวนี่ครับ โอเค ขั้นตอนแรกอินซีจะมาใส่ไข่ เอาเตาะไข่ลง เตาะไข่ลง
โอ้ต้อง
เตาะไข่
ต้องไปต้องไหม
มันแตกแล้วครับ เตาะ โอ้โห โอเค เอาเปลือกใส่ เอาเปลือกใส่ตรงนี้ เอาเปลือกใส่นี่ โอเค แล้วก็คนไข่ ไหนช้อนอยู่ไหน
หาไม่เจอ
แล้วก็คน คน
เอาแล้วก็ใส่แป้ง
แล้วก็ใส่แป้ง โอเค รอก่อนนะ
เอาใส่ไข่
เอาคนอีก คนอีก คนอีก
ใส่แป้ง
อยากใส่ก็ใส่ เดี๋ยวแม่ไปเอากรรไกรก่อน แล้วทำไงต่อ ใส่อะไร
ใส่แป้งค่ะ
ใส่แป้งลงไป อินซีเท
ใส่เลย
ใส่เท่าไหร่ดี
เย่เย่เย่
ใส่ไปก่อน
เย่เย่ ดูสิดูดู
โอเค
ดู
โอเค พอ เราจะ
ดูไหม
มาทำ เอ้ย no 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 no
จะมั่ง
ใส่นี่ คน ต้องใช้นี้คน ห้ามใช้มือ อันนี้เป็นแป้งบราวนี่นะคะ
เฮ้ยไม่เหนียวมากเลยยังไม่เหนียวมาก
เอาคนก่อน คน แล้วก็นี่ แป้งบราวนี่จากตรงนี้
อารมณ์แล้วก็เสร็จแล้วค่ะ
คนอีกครับ
ไม่เหนียวมากเลยอะ
มาแม่ช่วย
เอาชิช่วยก่อนนะ ดูสิ เราคุณได้ไหมไม่ได้อะ
เร็วๆครับคน ใส่แป้งอีกครั้งหนึ่งครับ เพราะว่ามันน้อยเกินไป
มันน่าจะไปเนี่ย
โอ้โห โอเค
โอ้โหใหญ่ นี่ ไม่เคย อายไม่นม
ไปแล้วก็ทำอะไรต่อใส่อะไร
เจนม
ใส่นม โอ้พอก่อนพอก่อนพอ โอเค อ่ะคนเบาๆเบาๆ
อะไรอ่ะ อะไร ดูสิ ไม่สวยมากเลยอ่ะ
ครับ คนเร็วๆอ่ะเดี๋ยวแม่ช่วย
ว้าว ดูสิดู แม่ โอ้โหคงแรงๆ
คนให้มันเข้ากัน
ดูสิ
ไอซีเอาน้ำมันพืชมาใส่ นี่น้ำมันพืชอันนี้ อ่ะ เทลงไปอันนี้ยังไม่ต้องครับ อินซีแกะออกมาได้ไงอันเนี้ย อ่ะใส่นี้ อันนี้ใส่น้ำมันพูดบอกคุณผู้ชมก่อนโน
ไม่ต้อง เอา
อ่ะบอกคุณผู้ชมใส่น้ำมัน
ใส่น้ำมันอ่ะ
นี่น้ำมันอันนี้เทเลยเทลงไป เทลงไป โอ้ย จะเสร็จไหมวันเนี้ย
ใช่ไหมอ่ะ อันนี้ไงน้ำมันเนี่ย
อันนั้นมันคือช็อกโกแลตชิพไอ้ dark chocolate chip
อันนี้น้ำมันใช่ไหม
ให้คุณผู้ชมดู
มีอะไรไม่
ไม่เห็น เอ้ยอย่าเพิ่งกิน มันเป็นยังไงรสชาติอะ ฮะ
ซื้อของกินดู
สูตรนี้แนะนำว่า ยังไม่ควรทำตามนะคะเพราะว่า <laughs> ไม่รู้ว่ามันจะกินได้หรือเปล่ามันอร่อยไหมจี
ขอแล ไม่ขอ
อ่ะคนเบาๆคนเบาๆ เออ เป็นไง
ไม่ละมา
อร่อยมันหวานไหม หวานไหม มันยังไม่สุก อันนี้เป็นบราวนี่เราจะเอาใช้ไมโครเวฟในการ อบเขานะ
ไม่ได้เลยอ่ะ ต้องกิน
เดี๋ยวก่อนครับ
ต้องเรียน อ่ะ พอแล้วค่ะ เรีย
โอ้ เอ้ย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  ทำไมอ่ะ <laughs> เดี๋ยวก่อนดิ หมดหรือยังนะเราต้องใส่อะไรอีกเปล่า
ต้องใส่ช็อกโกแลตก่อนอ่ะ
เดี๋ยวพึ่งช็อกโกแลตเดี๋ยวค่อยใส่ทีหลัง เอาอินซีกินได้ มันหวานนี่นะ โอ้น้ำตาลไม่ต้องใส่แล้ว
งั้น
โอเคเราเสร็จแล้ว มันข้นไปเปล่านะ คุณผู้ชมคะ เนี่ยมันข้นไปนะ เดี๋ยวใส่แป้งอีก <laughs> อินซี ตอนที่เอาไปอบใส่ไมโครเวฟอะอินซีคิดว่ามันจะกินได้ไหม ฮะ
ชื่อเอง
เบาๆ เอาคน คน
นะ
โอ้มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
เนี่ย
อ่ะมาให้คุณมามีช่วย
ชีช่วยไม่ได้เลยอ่ะ
อินซีช่วยไม่ได้เลยเหรอ อยากทำมาก อินซีเนี่ย แล้วนั่นอินซีกินอะไรเอามาโชว์ให้คุณผู้ชมดูสินั่นคืออะไร
มันคือก็เปลี่ยน
ช็อกโกแลตชิพ อะไรนะ
ที่เก็บมาเลยอ่ะ
ที่ไปเก็บมา เก็บอะไร
แล้วก็มาเก็บ แล้วก็มากินไข่
อ๋อที่อินซีไปเก็บไข่เหรออันนั้นมันไข่เค็มหรือเปล่า
ไข่เค็ม
ที่ไหนที่ฟาร์มอะไร
ที่ฟาร์มที่ชาววัว
ฟาร์มควาย
ท้องฟ้าค่ะ
<laughs> อีทำไมอินซีพูดค่ะเป็นผู้ชายก็ต้องพูดครับสิ อินซีพ่อชื่ออะไร
ไม่ใช่เอก
แม่ชื่ออะไร
ไม่ได้เลยค่ะ
แม่วราพร อ๋อ
ใส่ลงไป
โยโนอย่าพึ่ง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  อินซีตอนนี้แม่เอาบราวนี่ที่เราทำไปใส่ไมโครเวฟแล้ว1 นาทีก็ยังไม่สุกแต่ว่าเราไม่ได้ใส่ผงฟู ไม่รู้ว่ามันจะฟูขึ้นไหมแต่ว่าบราวนี่มันต้องฟูไหม อันนี้ไม่รู้นะคะ โอเคแล้วก็อันนี้ เดี๋ยว อันนี้เป็นโอ้โหแม่ยังไม่ได้โชว์คุณผู้ชมเลย อันนี้เป็นอะไรเนี่ย
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตชิพเราจะเอามาโรยหน้าใช่ไหม โรยหน้าบราวนี่ของเรา ไปเดี๋ยวเรารอบราวนี่สุก มันจะสุกไหมอ่ะ อร่อยไหมอันนี้ช็อกโกแลตชิพ
เสร็จแล้วเหรอ
ดูก่อน 2 นาทีก็ยังไม่สุกตอนนี้เรากดไป3 นาทีเดี๋ยวรอก่อน แต่ว่า2 นาทีเริ่มฟูขึ้นมานิดนึงละ เดี๋ยวมาดูหน้าตามัน อินซีสัมภาษณ์หน่อย ไปโรงเรียนวันนี้ทำอะไรมั่ง
อาหารคุณหมอ
ไปหาคุณหมอทำไมอะ ฮะ วันนี้กินข้าวกับอะไร ไปที่โรงเรียนอะ ได้เจอฮาจิไหม ฮะ ซีซีได้เจอฮาจิไหมไปโรงเรียนอะ
นั่นใคร ใคร ดู
3 นาที ก็ได้ออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ คิดว่าน่าจะสุกแล้ว เดี๋ยวนี่เดี๋ยวเช็คอย่างนี้ นี่ สุกแล้ว เดี๋ยวแม่ว่าต้องรอให้มันไอ้นี่ก่อน แล้วทำไมมันเป็นอย่างนี้
ต้องจับเลย
อ่ะใส่โรยเลย โรยอีกโรยอีก อุ้ยหวาน โอเค โอ้โห โรยอีกโรยอีก โรยตรงนี้ตรงนี้ นี่เราจะแต่งหน้า ด้วย choc chip
ห้าแต่ตา ไม่เยอะเลย
choc chip เยอะๆเลย เอาเร็วๆ มันละลายอ่ะซี choc chip มันละลาย เพราะว่าความร้อนมันยังอยู่บนหน้านี้ อินซีวันนี้กินข้าวอะไรดี
เข้ากับเร็ว
หรอ โอเค
นั่นนะ
ไปบ๊ายบาย เอ้ย เราจะต้องตัดให้คุณผู้ชมดูนะเนี่ย
บ๊ายบาย
โอเค พอแล้ว เสร็จแล้ว ไป บ๊ายบายคุณผู้ชมก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับ แล้วนี่ก็คือหน้าตาบราวนี่ของพี่อินซีที่ทำกับแม่นะครับ โรยหน้าด้วยช็อกโกแลตชิพนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดกัน มาตัดให้คุณผู้ชมดูใช่ไหม ให้แม่ตัดใช่ไหม
ดูสิ ดูสิดูแม่ ห้ามไปยิ้มเลยอ่ะ
ทำไมมันไม่แห้งล่ะ
เฮ้ยไปยิ้มไหมอ่ะ
มันเหมือนช็อกหน้านิ่มเลย <laughs> โอ้โห
บลูเห็นไหมบลู จ้ะ
นี่ไง แม่ว่ามันไม่ใช่บราวนี่อ่ะ มันเป็นช็อกโกแลตหน้านิ่มแน่เลย
Yeah.
ใช่ด้วย
No, no.
นี่ค่ะ <laughs> มันคือ บราวนี่หรือเปล่า มันคือเค้กช็อกโกแลตหน้านิ่มนั่นเอง
เอาเปิด แม่บอกยังไงดี แม่บอกยังไง
หวานมาก มากินกันเลยกว่า
ขอกินด้วยหน่อย
อุ้ยมันร้อนร้อนร้อน เป็นไง
ได้
อร่อย <laughs> น่ากิน รสชาติมัน เราไม่ได้ใส่น้ำตาล ตอนแรกเราว่าเราจะใส่น้ำตาล อันนี้
มันเลยรสชาติมันแตกต่างเลยอ่ะ
รสชาติไม่แตกต่าง รสชาติมันหวานช็อกโกแลตชิพอ่ะจริงๆ ก็โอเคอยู่
และ มันต้องไม่ได้อเมริกาเลยอ่ะ น้ำต้องใส่น้ำตาลแน่ๆ
หวานอะ อร่อยอยู่ กินแก้ขัด
ถ้าฉันชอบใส่น้ำตาล
โอเคไปละ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะ <laughs>
จะใส่เลย
Up and down the city road, in and out the eagle.